ปืนเป็นอาวุธที่อันตรายถึงชีวิต ดังนั้น ความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจะตรวจสอบความปลอดภัยของปืนด้วยตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่ควรวางใจจนเกินไป เพราะอาจเกิดความผิดพลาดได้เสมอ การตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด การตรวจสอบครั้งแรกเมื่อรับปืนมา ให้ตรวจสอบความปลอดภัยเป็นอันดับแรก โดยการเปิดโม่หรือดึงสไลด์ เพื่อดูว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือไม่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคัน safety อยู่ในตำแหน่งปลอดภัย การตรวจสอบซ้ำ หลังจากตรวจสอบครั้งแรกแล้ว ให้ตรวจสอบซ้ำอีกครั้ง แม้ว่าคุณจะมั่นใจว่าปืนปลอดภัยแล้วก็ตาม การตรวจสอบซ้ำจะช่วยยืนยันความปลอดภัย จะช่วยยืนยันความปลอดภัย และลดความเสี่ยงของความผิดพลาด การตรวจสอบโดยบุคคลอื่น หากเป็นไปได้ให้ขอให้บุคคลอื่นตรวจสอบความปลอดภัยของปืนด้วย เพื่อให้มั่นใจยิ่งกว่าว่าปืนปลอดภัยและพร้อมใช้งาน การตรวจสอบก่อนใช้งาน ก่อนที่จะใช้ปืนทุกครั้ง ให้ตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้ง แม้ว่าคุณจะเพิ่งตรวจสอบไปเมื่อไม่นานมานี้ก็ตาม การตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าปืนปลอดภัยและพร้อมใช้งาน การจัดเก็บปืนอย่างปลอดภัยเมื่อไม่ได้ใช้งานปืน ให้เก็บไว้ในที่ปลอดภัยและล็อกเอาไว้เสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นเข้าถึงได้โดยไม่ได้รับอนุญาต ความปลอดภัยของปืนเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การตรวจสอบความปลอดภัยซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นขั้นตอนสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม แม้ว่าเราจะมั่นใจว่าปืนปลอดภัยแล้วก็ตาม การตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุ ที่ไม่คาดคิดและทำให้คุณมั่นใจได้ว่า ปืนของคุณปลอดภัยและพร้อมใช้งาน สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Channel จันเดียอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หลายๆท่านนะครับ ได้นำปืนออกมายิงทดสอบ หรือเอาออกมาเช็คต่างๆนะครับ ท่านอย่ามั่นใจนะครับว่าปืนของท่านนั้นปลอดภัย ถ้าท่านเคยได้ยินคำโบราณนะครับคำว่าผีผลักผีผลักไส สิ่งนี้นะครับเป็นความเชื่อในสมัยโบราณ หรือทางวิทยาศาสตร์ ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งไม่หวังดีหรือไม่ได้ตั้งใจนำปืนของท่านไปทำอะไรมา เราก็ไม่ทราบหรืออาจจะเป็นบุตรหลานของท่าน ที่อาจจะแอบนำปืนของท่านไปเล่น แล้วขึ้นลำลูกกระสุนไว้ แม้ท่านจะมั่นใจว่าท่านตรวจเช็คความปลอดภัยแล้ว ท่านก็ต้องทำการเช็คซ้ำหลายๆรอบ หลังจากยิงเสร็จก็ต้องเช็ค ก่อนยิงก็ต้องเช็ค หลังจากยิงเสร็จก็ต้องเช็ค ทำแบบนี้เป็นประจำอยู่เสมอ อย่ามั่นใจว่าปืนนั้นไม่มีกระสุน ดังกฎข้อแรกของความปลอดภัยในการใช้อาวุธปืน คือให้ระลึกอยู่เสมอว่าปืนนั้นมีกระสุนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการตรวจเช็คซ้ำแล้วซ้ำอีก อย่าคิดว่าเป็นเรื่องวุ่นวายน่ารำคาญครับ ท่านจะต้องตรวจเช็คซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราไม่แน่ใจว่าจะมีผู้ที่ไม่หวังดีหรือไม่ได้ตั้งใจมาหยิบจับตัวปืนเราขณะที่เราไม่ได้อยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการตรวจสอบว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอยู่เสมอนั้นเป็นเรื่องที่ควรจะทำเป็นสิ่งแรก เมื่อจับถือตัวปืน นิ้วห้ามเข้าโกงไก ห้ามหันปากกระบอกไปในทิศทางที่ไม่ปลอดภัยหรือทิศทางที่มีคนอยู่ ให้ระลึกอยู่เสมอว่าในตัวปืนนั้นมีกระสุนอยู่ตลอดเวลา ครับ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าของพวกเราก็มีปืนอยู่ทั้งหมดสองกระบอก ผมขออนุญาตสาธิตเพียงแค่สองกระบอกนี้เท่านั้น กระบอกแรก ก็คือปืนกล็อก ซึ่งเป็นปืนที่มีความนิยมเป็นอย่างมาก กระบอกที่สองก็คือปืนลูกโม่ ก็เป็นที่นิยมในการใช้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน ในการใช้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเช่นเดียวกัน เรามาดูวิธีการตรวจเช็คอาวุธปืนอย่างถูกต้องกันเลยครับ อันดับแรกเราต้องพึงระลึกอยู่เสมอ ว่าตัวปืนนั้นมีกระสุน ถึงแม้ว่าตัวเราจะเช็คแล้ว เช็คเล่า เช็คแล้ว เช็คอีก ก็ยังคงต้องเช็คอยู่สม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัย อย่างที่ผมบอก ปืนนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายร้ายแรงเป็นอย่างมาก หากท่านใช้มันด้วยความประมาทอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตแก่ตัวท่านเอง และคนรอบข้างของท่าน การระลึกอยู่เสมอว่าปืนนั้นอันตราย ระลึกอยู่เสมอถึงวิธีขั้นตอนของความปลอดภัยของการจับถืออาวุธปืน จะเป็นสิ่งที่ช่วยเซฟชีวิตของท่านและคนรอบข้างของท่านได้เป็นอย่างดี อันดับแรกท่านจะต้องปลดแมกกาซีน ก่อนที่จะทำสิ่งอื่นใดหากท่านต้องการที่จะเคลียร์ปืน ให้ท่านปลดแมกกาซีนออกเป็นอันดับแรก อันดับแรกเมื่อท่านจับถือตัวปืน นิ้วไม่ว่าจะเป็นนิ้วไหนก็แล้วแต่ ห้ามนำเข้าไปตรงโกรงไก โกรงไกคือส่วนที่ไกนั้นยื่นออกมา ถ้าท่านเอานิ้วเข้าไปในโกรงไก นั่นแสดงว่าท่านพร้อมที่จะยิงแล้ว หากท่านไม่พร้อม ให้ท่านนำนิ้วที่ท่านจะใช้ยิง บางท่านไม่มีนิ้วชี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้นิ้วชี้กันถูกไหมครับ อ่ะ นิ้วชี้แตะไปที่โครงของปืน หากท่านไม่พร้อมยิงห้ามนำเข้าไปเด็ดขาด ไม่ว่าท่านจะจับถือตัวปืนรุ่นไหน ปืนสั้นปืนยาว ปืนแมกกาซีนหรือปืนลูกโม่ วิธีการปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน อันนี้คือความปลอดภัยสิ่งที่หนึ่งที่ท่านต้องทำ ความปลอดภัยที่สอง ห้ามหันปากลำกล้องไปในทิศทางที่ไม่ต้องการยิง ห้ามหันปากลำกล้องไปในทิศทางที่ไม่ต้องการยิง ห้ามหันไปในทิศทางที่มีคน สัตว์ หรือสิ่งของอื่นๆ ที่คิดว่าจะได้รับความเสียหายและเป็นอันตราย หากท่านไม่มั่นใจว่าทิศทางที่ท่านหันไปนั้นปลอดภัยหรือไม่ ให้ท่านหันปากลำกล้องลงที่พื้น อันดับแรกท่านต้องหันลงพื้นก่อน หากท่านอยู่คอนโดหรือชั้นบนมีคนอยู่จะเป็นอันตรายได้ อันดับแรกให้หันลงพื้นก่อนเพื่อตรวจเช็ค ต่อมาในส่วนของปืนแมกกาซีน ท่านจะต้องดึงสไลด์อย่างน้อย สามครั้ง เมื่อท่านดึงสไลด์ครบสามครั้งแล้ว ให้ท่านทำการค้างสไลด์ เพื่อตรวจเช็ค ทำไมถึงต้องยังค้างสไลด์เมื่อท่านดึงสไลด์สามครั้งแล้ว ก็เพราะว่าบางทีขอล้างปลอกอาจจะมีปัญหา ขาเตะปลอกกระสุนอาจจะมีปัญหา หรือตัวจานท้ายกระสุนเสื่อมสภาพ กระสุน ปลอกกระสุนเกิดอาการบวม หัวกระสุนคับแน่นอยู่ในรังเพลิง เพราะฉะนั้นการดึงสไลด์สามครั้ง อาจไม่ช่วยให้ปืนนั้นมีความปลอดภัย ท่านจึงต้องทำการค้างสไลด์ โดยวิธีการดึงสไลด์มาด้านหลังสุด แล้วดันคันค้างสไลด์ขึ้น ก่อนอื่นใด ท่านต้องแน่ใจว่าแมกกาซีนไม่ได้อยู่ในตัวปืน แม้ท่านจะดึงสไลด์สามครั้ง แต่ท่านไม่ปลดแมกกาซีน ก็ไม่มีความหมาย หากกระสุนยังอยู่ในแมกกาซีน เพราะฉะนั้น อันดับแรก ท่านจะต้องปลดแมกกาซีน เมื่อท่านตรวจเช็คแล้วว่าไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง เพื่อความชัวร์เพื่อความแน่ใจ ท่านสามารถใช้นิ้วชี้ หรือนิ้วที่มีขนาดเล็กเช่นนิ้วก้อย แหย่เข้าไปดูในรังเพลิง ทำไมถึงต้องแหย่ บางที สถานที่ที่เราอยู่อาจจะอยู่ในภาวะแสงน้อย หรือมีความมืด หรือปลอกกระสุนนั้นเป็นสีเดียวกันกับตัวรังเพลิง เช่นรังเพลิงของผมนี้เป็นสีดำ จะมีกระสุนบางยี่ห้อ ที่ปลอกกระสุนนั้นเป็นสีดำ เราจึงต้องทำการเอานิ้วแหย่เข้าไปดู หากมีกระสุนให้ใช้นิ้วนั้นเขี่ยกระสุนออกมา หากเขี่ยไม่ได้ ให้นำไม้หรือเหล็กที่มีความแข็งและสามารถเข้าทางปากลำกล้องได้แหย่ กระสุนนั้นออกมากระสุนก็จะหลุดออกมาได้โดยง่าย ทำการตรวจเช็คอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าในรังเพลิงนั้นไม่มีกระสุน จากนั้นปลดคันค้างสไลด์เหนี่ยวไกไปในทางที่ปลอดภัย นี่คือวิธีการเคลียร์ปืนอย่างถูกวิธี แบบช้าๆ เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่ง วิธีการเคลียร์ปืน ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ สามครั้ง ค้างสไลด์ นิ้ว แหย่ดู ไม่มีกระสุนในรังเพลิง ปลดคันค้างสไลด์ สไลด์เคลื่อนไปข้างหน้า เหนี่ยวไกไปในทิศทางที่ปลอดภัย นี่คือปืนเคลียร์ ต่อมาคือปืนลูกโม่ วิธีการเช็คปืนลูกโม่นั้น ขั้นตอนมีไม่เยอะมากครับ ก็เพียงแค่ทำการ ปลดโม่ ใช้นิ้ว ดันออกมา เมื่อโม่ออกมาแบบนี้แล้ว ก็ดู ว่าไม่มีกระสุน เสร็จแล้วก็เอากลับไป ส่งปืน แบบนี้ หรือ แบบนี้ ไม่ยาก ลูกโม่ไม่ยากครับ เพียงแค่เปิดโม่ออกมาเช็คแค่นั้น เช็คดูไม่มีกระสุน ถ้ามันมีกระสุนมันจะอยู่ลักษณะนี้ ถ้ามันมีกระสุนมันจะเป็นแบบนี้ เทออกมาแค่นี้เองครับ ใส่ไว้เทออกมา จบการเคลียร์ลูกโม่ เราจะทำเมื่อไหร่ เราจะต้องทำทุกครั้งก่อนหรือ หลังยิงปืนเสร็จ หากท่าน จะส่งปืนต่อให้กับบุคคลอื่น ให้ท่านทำการเคลียร์ปืนก่อน หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อให้ผู้ที่จะรับปืนต่อจากท่านมีความมั่นใจว่า ปืนนั้นปลอดภัย วิธีการส่งปืน ให้ท่านทำการค้างสไลด์ ในลักษณะนี้ แล้วทำการส่งปืน ในลักษณะนี้ เมื่อผู้ได้รับปืนได้รับปืนมาหรือตัวท่านเองได้รับปืนมา ให้ท่านทำการ ตรวจ หรือเคลียร์กระสุนปืนอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้แน่ใจว่า ปืนนั้นปลอดภัย ท่านอย่ามั่นใจว่าปืนนั้นปลอดภัยจนกว่าตัวท่านเอง จะได้ตรวจด้วยตัวของท่านเอง ท่านอย่ามั่นใจว่าปืนนั้นปลอดภัยจนกว่าท่านจะได้ตรวจด้วยตัวของท่านเอง ด้วยความปรารถนาดีจาก Channel จานเดีย สวัสดีครับ
ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นั้นเป็นปืนที่ผมรักมาก เพราะเป็นปืนกระบอกแรก ผมได้ตามหาเสื้อที่จะใส่เป็นที่ระลึกนั้นไม่ค่อยจะมีเลย จึงได้ทำการออกแบบและสกรีนลายเสื้อมาใส่เองซะเลย ถ้าท่านอยากสนับสนุนช่องของผม สามารถอุดหนุนเสื้อของผมได้ในราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียงเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น กดสั่งซื้อเสื้อ ซี แซด สี่ห้าเจ็ด ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดที่ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือสแกน ไลน์ ไอ ดี ของผมตรงนี้ได้เลย กดเลยครับ